ข้าไปยัง ข้ากัน มองอยู่
ถอนหายใจ
ทุกคนเดี๋ยวหนังไก่จะไปแล้วนะใครจะเอาลอง
อ่ะ
ก่อน
ถ้าถ้าใครถ้าใครจะลองอ่ะลอง
พออ้อพูดได้มา
ลองรสต้มยำลองรสต้มยำอร่อยครับ
อันนี้เหมาะกับ
เอาพออ้อพูดได้ก่อนมา
เหมาะกับมีเธอมากเลยอ่ะ
มามีเธอเราต้องช่วยทำงานแล้วเรากินหนังไก่ที่บ้านนี้ไป
เอ้า
รอบที่แล้วเจซื้อไป
รอดไหม
ดีใช้ตอนกลางคืนอ่ะ
พออ้อพูดได้
ภูผาไม่ตื่นเอ้ยไม่ใช่
วายุใช่
วายุตื่นไหม
พออ้อมพูดได้มีเธอ
เอาไว้ใส่ตอนกลางคืนอย่างเดียวมันได้สิบชั่วโมง
เวลาหนูยี่ฉี่ใช่ไหมตอนแรกตรงนี้มันเป็นสีนี้ใช่ไหมนี่มันเป็นสีนี้พอเวลาที่มันเปียกน้ำอ่ะ
ปูจัดไปรอบที่แล้ว
มันจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นสีฟ้าเข้าใจไหม
เข้าใจไหม
น้ำใครไม่รู้ อ่ะดีมากไหนเคยใช้ยังอันเนี้ย ตอนแรกมันจะเป็นสีนี้ใช่ปะ ตรงนี้นะแล้วพอเวลาที่เด็กฉี่เข้าไป
เหมือนมีเคยใช้แล้วนะ Baby Love เคยรีวิวอยู่
อ่า
นี่ปุ๊บแล้วเดี๋ยวมันจะเปลี่ยน
พูดได้พูดได้
นี่วู้
โอ้ยมันยังไม่ซึม
อ่ะสมมติสมมติอ่ะ
เดี๋ยวมันจะหกใส่ไข่เจียวเดี๋ยว
เจ๊สั่งไปแล้ว
ไม่หกไม่หก
ให้วายุตอนกลางคืนเอาอยู่
จะบอกทุกคนว่าหนังไก่อร่อยทั้ง original ทั้งต้มยำเลยนะ
ยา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 
จริงครับ
อ่ะสมมติว่าเข้าไปใช่ไหมพอมันซึมปุ๊บอ่ะ นี่ เปลี่ยนสีแล้วนี่แล้วเราก็จะรู้ว่าลูกเราฉี่แล้วเห็นปะ เห็นไหมมีเธอนี่ เปลี่ยนสีแล้วเนี่ยน่ารักไหม น่ารักไหมน่ารักไหม เริ่มไม่ถูกตาตากันละ นี่นะคะนะ นี่แล้วก็
ก็กลับไปอย่างเดียวเลย
อันเนี้ยถ้ามันแห้งเข้าไปแล้วอะมันไม่ซึมกลับมาด้วยอันนี้คือข้อดีเนาะเนี่ยเดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อนนิดนึง
ไปจับไข่เจียว
อ่ะจับให้พออะจับเลยจับเลยอะ
อยากมันมัน
ไม่ไม่เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เขารู้ว่าไข่เจียว
เอาเหรอครับ
นี่ปุ๊บพอมันแห้ง
น่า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 
อยากกินใช่ไหมเขาชอบกิน
อ่ะพี่จุ๋มขอชิชชู่หน่อย
ให้กินได้ไหมไข่เจียว
พอมันใส่เข้า อันเดียวพอ
ไข่เจียวกิน
พี่พีช
นี่
ได้
ได้อะ
นี่อ่ะ
พี่จุ๋มพี่จุ๋มป้อนไข่เจียวมีเธอ
นี่
ไหนมา
แม่บอกกินได้
อ่ะนี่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 อ่ะ
อยากกินอ่ะ
นี่นี่ นี่แล้วมันก็จะซึมเลยเห็นปะ นี่
เหมือนลูกนกเลย
เหมือน เหมือนราชินีนั่งแล้วดูท่านั่งท่านั่งกินข้าว
ร้อน เย้ น่า
เอาไหมกินไหมกินกด อ่ะ
นี่
ตกลงได้ขายไหมพ่ออ้อมอ่ะ
โอ้ยราคาดีนะสามร้อยห้าสิบสี่บาท
นี่นะแล้วน้องก็จะเปลี่ยนสี
ให้น้องถือผ้าอ้อมได้น้องถือ
อ่ะน้องถือผ้าอ้อมก่อน
อยากเล่น
น้องอย่าเอาฟันกัดกัดนิ้วป้าดิ
น้องเขารีวิวยี่ห้อนี้มาแล้วค่ะ
อ่ะ ใช้ดีไหมคะ
สายรีวิว
ใช้ดีไหมคะ
เบบี้เลิฟ
ใช้ดีกดกระดิ่งเร็ว
ใช่ใช่
ใช้ดีไหมพี่เธอ
ใช้ดีไหมคะ
พี่เธอกดกระดิ่ง
ตัวนี้ใช่ไหมแม่ได
ดีไหมดีไหม กิ้งกิ้ง
ใช่ใช่อันนั้นแหละพี่ปู
ดีมากแล้วราคาดีมากตกมาแผ่นเท่าไหร่
อ๋อ ไหล
ราคาตะกร้าตอนนี้เท่าไหร่
ไหลนี่แล้ว
สามร้อยห้าสิบสี่บาท
สามร้อยห้าสิบสี่บาทได้ประมาณกี่อันคะ แล้วแต่ไซส์เนอะถ้านี้สามสิบหกชิ้นสามสิบ
แล้วแต่ไซส์
ไข่เนี้ย
หกชิ้นก็หารเท่าไหร่ พี่เก่งหารให้หน่อย แล้วเนี่ยดูดีแล้วมันไม่ซึมกลับมาดีมาก เนี่ย เนี่ย มีรอบที่แล้วมีใครซื้อไปไหม
แล้ว เอาหยิบเอา
อันนึงไม่ถึงสิบบาท
หยิบเอาหนู
เก้าบาทกว่าเอง
เก่งมากนี่เก่งจังเลย
แล้วมันแบบดูดิ ด้วย detail ที่เขาให้อะลวดลาย ความนิ่มของขอบตรงเนี้ยดีมาก แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันเห็นทำให้เราสะดวกสบายง่ายขึ้นนะคะนะ อันนี้คือรุ่นนี้นะ รุ่นสีนี้นะคะ รุ่นสีนี้นะ
อ้าวไม่สงสัย กินทุกอย่างเลยมีเธอ
ไหนหนู
ไหนโชว์
ไหนทำยังไงเวลาหมาม้าบอกให้ถ่ายยังไง
มีเธอโชว์ การขายเร็ว
อ่ะ
เฮ้ยหรือว่าจะกินน้ำพริกน้ำยอง
ถืออย่างนี้อ่ะหมาม้าบอกให้ถืออย่างนี้ใช่ไหม
เอาไหมเอาลูกกับเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวไปเทข้างหน้า
อ่ะชู
ขายเพื่อน
หนูไม่กินค่ะ
ชูอย่างนี้อ่ะมองกล้องด้วย มองกล้องอย่างนี้ อ่าหนึ่งสองสามยิ้มค่ะ
ก็ให้พี่ขายสิ
ยิ้มสวยๆด้วย ยิ้มสวยๆก่อนเร็วนี่มองกล้องก่อน
เอานี่นี่
มองกล้องนี้
ยิ้มยิ้มยิ้ม
น้องลืมตาก่อน
ทำไมหน้ามุ้ยอ่ะ
เดี๋ยว
เอามาอยู่นี่จ้า
ป้าปูซูมให้
ไหน ยิ้มก่อน
ทำไมหน้ามุ้ยอ่ะ
เนี่ยมาม้าบอกให้ถืออย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยมามาให้ถ่ายอ่ะ
ไหน
อ่าไหนไหนเวลาเวลาถ่าย
ให้น้องถืออย่างนี้ใช่ไหม
มีเธอฝึก
ถืออย่างนี้อ๋อ
ฝึกเป็นพรีเซนเตอร์ตั้งแต่เด็กเนาะ
อ่ะแล้ว แล้วน้องยิ้มยังไง
ยิ้มแบบจริงใจ
กินอยู่ อ๋อ กินอยู่นะคะ
กำลังเคี้ยว
อ๋อ
ไม่มีสมาธิค่ะกำลัง
ไม่ไม่อย่าเพิ่งไข่เจียวอย่าเพิ่ง
ชื่ออะไรอ่ะน้องกอดนี่ดิ
ไม่เอาไม่เอาไข่เจียว
หม่ำเหรอน้องจะหม่ำเหรอ
ไข่เจียวไปซ่อนแล้ว
น้องจะหม่ำเหรอคุณผู้หญิง
น้องห่วงแต่ไข่เจียวใช่ปะ
คุณผู้หญิงเวอร์
ใช่น้องจะเอาแต่ไข่เจียว
น้องหิวจะหลับแล้วใช่ น้องจะหลับ อ่ะ อ่ะ อ่ะหม่ำหม่ำยัง เดี๋ยวป้าไปหม่ำ
อ่ะ
ไป
มีเธอกลับแล้วนะครับ
โอ้โห อ่ะ บ๊ายบายยังอ่ะ
บ๊ายบายทุกคนก่อน
อ่ะบ๊ายบาย
อ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายค่ะ
เฮ้ยมีผ้าเช็ดกับของผู้ใหญ่ด้วยเหรอ
จุ๊บจุ๊บด้วยส่งจุ๊บด้วย
ใช่ค่ะ
โอเค โอเคอ่ะบ๊ายบายลุงพีทยัง บ๊ายบายลุงพีท ส่งจุ๊บให้ลุงพีทด้วย
โอ้ย
โอเค
ส่งชุดได้ด้วย
ส่งจุ๊บดังมากเอา
คือแบบป้าเอาอะไรไม่รู้มาใส่แบบพลุงพลังเกะกะไปหมด
เอา เอาเอาอะไรอ่ะ
เฮ้ยเธอไปแล้วทุกคนเศร้าหมดเลย
เราไม่มีใครช่วยเราพี่พี
อ๋อ
เลย
พิมพ์ว่าแก้มบุ๋มให้หน่อยนะทุกคนจริงๆครับ
กำลังอยากกินเลยนะ
ใช่แต่ว่ากินหนังไก่ก่อนหนูลองชิม
กินข้าวก่อนตอนนี้
หนูลองชิมหนังไก่ก่อน ซึ่งตัว flash sale ไม่ได้อยู่ตลอดนะ
พีท จำเจป่ะ
ไม่จำเจค่ะ
เพชรพี่ดูจำเจไหม ใช่ไหมพี่เป็นผู้หญิงที่ดูไม่ดูจำเจเนาะ
แล้วถ้าเพชรตอบว่าจำเจอ่ะ
พี่เปลี่ยน พี่เปลี่ยนไปทุกๆวันเลยป่ะ เห็นป่ะไม่มีคำว่าจำเจนะ
เพชรบอกว่าเพชรบอกว่าผมไม่มีสิทธิ์ตอบอย่างอื่นครับ
อย่างนี้ผู้ชายจะมีเบื่อไหม พี่พีค่ะ
เพชรเพชรไม่ตอบแล้วอ่ะ
หนูถามพี่พีท
ลูกดาวเขาเหรอไม่เบื่อไม่เคยเบื่อ
ทราบค่ะ
มีจุ๊บจับจับด้วย
อย่างอย่างที่บอกครับว่ากดได้หนังไก่อร่อยมาก อยากให้หมุมชิมแล้วรีวิวหนังไก่ว่ารสชาติไหน เผ็ดแค่ไหน
ทำไมพีทกินยังคะ
กินไปเยอะมากแล้ว
กี่อัน
พี่พี่ปูผมกินหนังไก่ไปกี่ถุงละ
ของ
จริงๆ
เอาน้องลงไหม เราเราจะนั่งใช่ไหมเราควรนั่งนะพี่ไม่พี่พีพี่
เอาอันนี้ใช่ไหม
พี่เมือก ลองก่อน มา นั่งกินข้าวกันเถอะปะ หนังไก่เราจะพร้อมไม่นี่เลยปะ เราจะขายน้ำพร้อมน้ำพริกไปเลยหนังไก่อ่ะ มันก็ต้องเห็นแล้วแหละมันจะมาโดนก็ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย มาค่ะ น้ำพริกมา มา มาพี่แก
อันนี้ค่ะ
แล้วแต่เนี้ย
อันนี้ยังไม่ได้เช็ดค่ะ นี่เช็ดแล้วค่ะ
ไม่กินนะ
ได้ค่ะ
แล้วตัวเนี้ยราดแบบเส้นหมี่แบบ
ดีมาก
ได้เลย
อ่ะน้ำย้อยใครเคยซื้อน้ำย้อยไปแล้วไหม มา
พี่พีพี่ใช้ตัวนี้ได้ค่ะ
ผมอยากได้จานอีกอันหนึ่งครับได้ครับ
ได้ได้ได้
นี่ แล้วก็หนังไก่เข้าไป อันนี้ละ
เอาช้อนซ่อมไหมครับ
นี่ไม่เอาครับ
อร่อย
จะบอกทุกคนว่าตอนนี้เรามีหนังไก่
ซูมมาเลยค่ะพี่ปู
คู่กับน้ำพริกนะครับ ซึ่งน้ำพริกน้ำย้อยอร่อยมากนะ อยากจะบอกว่าคนที่เขาเป็นคนทำสูตรน้ำพริกอะครับเขาเป็นเชฟมาเป็นสิบปีแล้วนะครับ
อือฮึ
แล้วเขาก็ เป็นคนแพร่ก็เลยเริ่มต้นด้วยน้ำพริกน้ำย้อยที่รสชาติ เขาบอกว่า original เลยเหมือนมาจากแพร่เลย ไปอยู่เมืองนอกมาสิบปีเราขายหลายรอบแล้ว
ตาแดงรส
แล้วก็จริงๆถ้าให้เรียงลำดับอะ
พี่พี่แกมีมีมี
ถ้าไม่กินผิกอะถ้าไม่กินเผ็ดแนะนำปลาดุกฟูแล้วก็ราคาเขาดีด้วยนะคือขนาดของเขาคือหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมในราคากระปุกละ
ชอบเลยใช่ไหม
ไม่ถึงร้อยบาทอะปกติน้ำพริกร้อยกรัมอะมันร้อยกว่าบาทอยู่แล้วแล้วก็สองร้อยกรัมมันจะสองร้อยกว่าบาทแต่เนี่ย เขาขายหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมในราคาแค่กระปุกละประมาณแปดสิบบาทอะราคาดีมากครับ
ขึ้นเครื่องบินไม่กินแล้วนะ ดีไหม
นอนแล้ว
เนาะ
ใช่
เราบอกว่าไม่ตื่น sleep only เออพี่หนูคุยกับ หนูคุยกับ TikTok ว่าอะไรรู้ปะ แล้วนี่หนูคุยกับ TikTok ว่า
มาแล้ว
TikTok I love you นะ TikTok you love me ไหม TikTok นี่ eat product นะ same แบบนี่ package นี่ you know same package นี่ TikTok นี่ product เนี่ยโอเคไหมโอเคโอเค product package same same เลิศปะ ง่ายๆได้ใจความแปลไม่ผิดแน่นอน ตาแดงมาแล้วจ้าโอ้โหตาแดงอ่ะ ป๊าดคุณแม่ตาแดงฉ่ำๆป้า นี่เราพกไปเกาหลีได้พกไปแล้วนะไว้กินกับไอ้นี่
มือเปรอะเราใช้ Baby Love เช็ดได้นะ
ไว้กินกับเขาเรียกอะไรนะหมูหมูกระแทะปลาปูเฮ้ย เขาให้เอาเข้าปะ
ให้น้ำพริกเอาเข้าได้
ตาแดงเอาเข้าได้ปะ
ทำไม
แล้วแต่ประเทศต้องถามพี่พี
ไปกินกับหมูกระทะแซ่บเลยอะ
เพราะบางประเทศไม่ให้เอาเข้า
เนื้อสัตว์สิที่ไม่เอาเข้าอ่ะ ใครรู้บ้าง ได้ หรอเอาไงอ่ะ
ส่งฟรีนะครับ
มีผักแก้มด้วย
ไปกดเก็บคูปองได้นะ
ยังไง ได้จริงไหม เนาะ ถ้ากินกับหมูย่างเอาอะไรไปดีอะ ปลาร้าบอง
ใช่
คนเกาหลีก็จ้องพวก
ก็เปิดเปิดกรึ๊บ
โอ้ smell it โอ้
หอม
ได้ไหมพี่พีท
จะบอกทุกคนว่า ตัวน้ำพริกอะครับอร่อยจริงๆนะ
นี่
ใครใครชอบเผ็ดมากๆต้องต้องตัวไหนนะ
ตัด ปลาร้าปะ
ปลาร้าบอง
ใช่ไหมพี่เก่ง
มันคนละอย่างปลาร้าบองก็แซ่บแล้วก็ถ้าเผ็ดก็คือ
เออ
ตาแดงก็
น้ำพริกตาแดงค่ะ
โอ้ตาแดงก็เผ็ดแต่ว่า
ปลาแดงก็เผ็ดครับ
ใช่แล้วเผ็ดเผ็ดอร่อย
เผ็ดกำลังดี
หอมพริกแซ่บ
พี่ปูซีดแล้วอะ
จะบอกคนกินไม่เผ็ดนะครับเลือกปลาดุกฟูนะอร่อย
ปูกับอะไรนะน้ำย้อยน้ำย้อยเผ็ดไหมคะ
นี่ไม่เข้ากล้องอะ
ไม่ร้อยไม่เผ็ดมากครับแต่ว่า
ใช่ ปูน้ำย้อย มันคนละ texture กับน้ำพริก
ปกติอ่ะ น้ำพริกหนึ่งร้อยกรัมก็ ขายมาสามเดือนอ่ะเขาบอกว่าเขาติด top choice ใน TikTok เลย หลังจากนั้นเนี่ย เขาทำสูตรมาอีกสองสูตรเนาะตอนนี้มันเลยมีสี่สูตรแต่ว่าถ้าใครเลือกสามกระปุกอ่ะถ้าใครเลือกแบบสามกระปุกอ่ะ
อืมอืมอืม
อะไรนะ
ดูแม่พี่เก่ง
ถ้าถ้าเลือกแบบสามกระปุกอะครับเลือกได้ด้วยนะว่าจะเอาอะไรคือเขามีตาแดง มีน้ำย้อยมีปลาร้าบองแล้วก็มีปลาดุกฟูเนาะ
แต่ก็เผ็ดแต่ว่ากินได้
ย้อย ขโมยอันนี้ได้ไหม
ตาแดงแบบ
มีอีก
แซ่บแล้วก็กินกับไข่เจียวปลาเค็ม
เอาอันนี้ ไม่เอาค่ะ
มาปลาร้า
ตั้งไว้
ปลาร้าหอมมาก
มันต้อง ของเพชรบดยัง
ปลาร้าจะหอมหอม หอมเครื่อง
พี่ปูมาขอโปรเข้ามาหน่อยสิครับ
ปลาร้าเขาจะหอมเครื่องปลาร้าบอง
มีมีทั้งหมดสี่อย่างแบบนี้นะคะตั้งไว้
เป็นแบบต้มแล้วนะคะ
ผัดสดด้วย
ผัดสุก
ทุกคนจะไปขอโปรมาให้
เดี๋ยว
เดี๋ยวดูก่อนว่าเขามีอะไรบ้าง